อากาศยาน ตรวจพบมือเผา ภาพชัดเกิดในพื้นที่สะเมิงใต้ เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าสะเมิง รองวรวิทย์สั่งการอำเภอสะเมิงตรวจสอบเป็นการด่วน ผู้อำนวยการกมลรับลูกส่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เร่งตรวจสอบอีกทาง เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 ที่ห้องปฏิบัติการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน การประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการครั้งที่ 11/2565 โดยมีนายนาวิน สินธุสะอาด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากหน่วยงานป่าไม้ กองทัพภาคที่ 3 กองทัพอากาศ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปกครองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกันนี้ได้ประชุมผ่านระบบซูมไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และอำเภอทั้ง 25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้ในที่ประชุมผู้แทนจากกองทัพอากาศได้ชี้แจงการตรวจพบจุดเกิดไฟ ซึ่งได้มาจากการถ่ายภาพจากอากาศยานของกองทัพอากาศ โดยมีจุดเกิดไฟป่าในช่วงเช้า วันนี้ 27 เมษายน 2565 เกิดขึ้นจำนวน 4 จุดในพื้นที่อำเภอสันกำแพง และอำเภอดอยสะเก็ด พร้อมกันนี้ยังได้รายงานอีกว่า อากาศยานสามารถบันทึกภาพคนจุดไฟในพื้นที่ป่าได้ ซึ่ง บันทึกภาพได้ที่พิกัด 18 องศา 48 ลิบดา 2.00 ฟิลิปดา N 98 องศา 39 ลิบดา 59.00 ฟิลิปดา E โดยจากการตรวจสอบพบว่าเป็นพื้นที่ตำบลสะเมิงใต้ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้สั่งการในที่ประชุมไปยังอำเภอสะเมิงให้ทำการตรวจสอบทั้งพื้นที่และคนที่ปรากฏตามภาพที่กองทัพอากาศบันทึกได้ ซึ่งอำเภอสะเมิงรับทราบ นำไปสู่การปฏิบัติ ด้านนายกมล นวลใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ แจ้งต่อที่ประชุมว่า จากการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทราบว่าจุดพิกัดดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าสะเมิง พร้อมกันนี้ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทำการตรวจสอบกรณีตามที่ปรากฏตามภาพและให้รายงานผลการตรวจสอบภายในวันที่พรุ่งนี้ 28 เมษายน 2565 นายทัชชัย โกมลรัตน์ นายณรงค์ พัดขำ News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน